สวัสดีครับพบก,กับผม,ววมนัตพงศ์บทองกเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มานั่งอยู่ในสวนยางพาราครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับต้องมีอะไรเด็ดๆแน่เลยสวัสดีครับครัสวัสดีค่ะพี่แดงนะคะค่ะสวนยางตรงนี้ตรงนี้อยู่ที่ตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะของพี่แดงเองของพี่แดงเองค่ะมีกี่ไร่ครับประมาณสามไร่เศษๆค่ะอ่าแล้วก็ยางพันอะไรครับพันหกร้อยยอดดำค่ะอ่าถือว่าเป็นพันยอดยิ้ใช่ค่ะอายุเท่าไหร่ลักทองอ่าประมาณสิบสามปีค่ะ สิบสามปีสามปีค่ะกรีดมานานยังแดงกรีดมาประมาณห้าปีแต่ก่อนนี้ก่อนหน้านี้น้องชายเป็นคนกรีดค่ะให้น้องชายเป็นคนกรีดใช่ค่ะมาก่อนเนาะใช่ค่ะแล้วตัวเราเพิ่งมาทำห้าปีเพิ่งมาทำา้าปีค่ะอช่วยเล่าปัญหาก่อนนี้ก็คือปัญหาของแดงก็คืออเวลาแดงกรีดนะคะแดงจะกรีดไม่ค่อยเป็นก็คือกรีดถึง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 เนื้อไม้เลยอะค่ะกรีดลึกใช่กรีดลึกแล้วก็พอกรีดลึกมันจะ เมื่อก่อนมันเวลาอันนี้ตัวตัวเนื้อไม้ขึ้นมันจะเป็นตะเป็นปุ่มเป็นปุ่มแต่ตอนนี้พอมาใช้โฟทียมันจะเรียบหมดเลยค่ะเห็นได้ชัดเจนค่ะอนะครับก็คือด้วยความที่เราไม่ได้ชํานาญเนาะกิดลึกกิดลึกพอพอกิดลึกมันก็กลายเป็นโรคหน้ายางโรคหน้ายางเป็นปุ่มขึ้นเลยเป็นปุ่มขึ้นเลยค่ะอนะครับแล้วก็มีคนมาแนะนําให้ใช้โฟทีเนาะใช่ค่ะนะครับ ฉีดไปกี่ครั้งเราเริ่มเห็น,นป,ประมาณประมาณสองครั้งค่ะเห็นผลก็ลคือช่วงปแรกเแดงจะจะฉีด15วันครั้งสิบห้าวันครั้งค่ะเพราะหลังจากนั้นก็ฉีดเดือนละครั้งค่ะืมะนะครับอ่ะสุดยอดเลยอ่ะแล้วการบํารุงสมัยก่อนอ๋อม่อก่อนแดงใส่ปุ๋ยอ่าปีละสอ,สองครั้งแต่ว่าพอมาใช้ตัวโฟเทียค่ะอ่ะใส่ปีละครั้งค่ะ ใ่ล่กหลังใช่ค่ะอืมก็ลดต้นทุนเนาะลดต้นทุนค่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ค่ะสมัยก่อนน้ำยางเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นน้ำยางเมื่อก่อนยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์มันจะลดลงทุกวันก็คือยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้าลดทุกวันแต่ว่าพอมาใช้ตัวโฟเทียค่ะเปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงขึ้นถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยางคงที่ไม่ว่าจะเปิดกรีดเจ็ดมิตรแปดมิตก็คือไม่เคยลดเลยอะค่ะประทับใจจริงๆค่ะอ่าสุดยอดจริงๆครับนี่แสดงว่า พอเราเอาโฟทีมาใช้เนาะปัญหาหน้ายางก็หายไปแล้วก็ที่สําคัญเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ดีขึ้นด้วยนะผลผลิตโดยรวมเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นค่ะจากเมื่อก่อนของแดงได้ประมาณ25ิกิโลตอนนี้เพิ่มขึ้นประมาณสามสกว่า35ค่ะสามสิบห้ากิโลต่อวันนะคะจากยี่ห้าเป็น35ม้าใช่ค่ะโอ้ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวเนาะใช่ค่ะใช่นะครับ อยากจะฝากบอกพี่น้องชาวสวนยางในการดูแลนะครับสวนยางเนี่ยด้วยผลิตพันโฟทีและอะมิโนแบลกกับสวนยางอย่างไรบ้างก็คืออยากจะให้เกษตรกรตตกทุกท่านนะคะอาหารมาใชา้ตัวโฟทีะคะเพราะมันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็เป็น NC 100%ีไม่เป็นอันตรายกับคนใช้แล้วก็ สัตว์เลี้ยงในบริเวณสวนยางะะอะค่ะคือปลอดภัยปลอดภัยทุกอย่างคะ่ะยอดเยี่ยมเลยแบบนี้ใช้ต่อแน่นอนใช้ต่อแน่นอนค่ะค <c oughs> ่ะโอเคถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ครับของชาวสวนยางพลาที่ยอดเยี่ยมครับนะครับ เพิ่มผลผลิตเพิ่มผลลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะนะครับเพิ่มเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนใช่แล้วก็ปลอดภัยอย่างที่พี่แดงต้องการเลยค่ะอ่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราฟังผมนัทพงศ์มณทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ